สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวแปรงสีฟัน Atomy อีกสักรอบหนึ่งนะคะ แบบเจาะลึกเลย สาเหตุที่เลือกใช้แปรงสีฟัน Atomy นะคะ นอกจากที่ขนแปรงเขาจะเรียวเล็ก แล้วก็มีส่วนประกอบของทองคำที่ช่วยป้องกันแบคทีเรียแล้วเนี่ย ตัวด้ามแปรงนะคะ จะเห็นว่ามีความสวยงามมาก ทำเป็นด้ามจับดีไซน์ diamond cut นะคะ จับถนัดมือ และที่สำคัญคือทำมาจากวัสดุโพลีเอทิลีนเทเรฟทาเลตซึ่งมีส่วนประกอบในการที่จะช่วยป้องกันไม่ให้ แบคทีเรียนั้นมาเกาะที่ด้ามแปรงค่ะ ไม่รู้ว่าคนอื่นๆจะมีปัญหาเดียวกับ Pook หรือเปล่านะคะ ช่วงนี้ที่ตั้งแต่จัดฟันมาเนี่ยคือมีการเปลี่ยนแปรงสีฟันไปหลายยี่ห้อมากเลย เพราะว่ามันใช้ไม่สะดวกเนาะ ทีเนี้ยเราก็วางแปรงทิ้งไว้ค่ะ หลังจากที่เปลี่ยนแล้วแต่ดูสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันมีเชื้อราเกิดขึ้นค่ะ อันนี้คือสาเหตุหนึ่งที่ เราใช้แล้วเราก็ ไม่ค่อยได้สังเกตกันเท่าไหร่นะคะ นี่เลย อันนี้คือสาเหตุหนึ่งที่ ตัดสินใจใช้แปรงสีฟัน Atomy เพราะว่า แปรงและ ขนแปรงด้ามแปรง มีความสะอาดอยู่เสมอค่ะ เพื่อความปลอดภัยใช้แปรงสีฟัน Atomy นะคะ